อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ครับดูรายการของอาจารย์ฮานีเนี่ยมันได้ข้อคิดในเรื่องของงานวิจัย งานวิจัยคือดูในเรื่องของสถิติของมนุษย์ที่เป็นพฤติกรรมมาแต่ละเรื่องเรื่องเนี่ย
ครับ
บางทีเรื่องนั้นบางทีก็เราอาจจะทำโดยไม่รู้ตัวแล้วก็เอาสิ่งที่เป็นเรื่องอิสลามมาแก้ไขเป็นอย่างไรนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างวันนี้เรื่องของโกหกนะ แต่ละเรื่องเนี่ยผมก็จะดูว่าการโกหกที่เกิดขึ้นแล้วมีไหมเดี๋ยวอาจารย์คงมีมานะว่าโกหกได้ที่อนุญาตอิสลามอนุญาตมีอะไรบ้าง
ได้ครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำเตือนก่อนเลยว่า
อินชาอัลลอฮ์ กับ
เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับถึงว่าพฤติกรรมอันแปลกประหลาดของมนุษย์เนี่ยที่ชอบในเรื่อง
ประหลาด ครับ
ของการโกหกเนี่ยนะครับก็คือเรารังเกียจในการที่จะ ตกเป็นผู้ที่ถูกโกหก แต่บางครั้งเราก็บังคับตัวเองไม่ได้เหมือนกันในการให้ตัวเองนั้นไม่ไปโกหกผู้อื่น
แต่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ
ครับ
หรือเรื่องใหญ่ก็ตามหรือเรื่องที่จะนำพาไปสู่หายนะของสังคมหรือของตัวเอง
ครับ ครับผม
การโกหกเนี่ยแหละครับมันก็เป็นผลของ หรือเป็นเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมเราจะเห็นได้ว่ายิ่งในเรื่องของการเมืองในขณะนี้นะครับปัญหาเลยก็คือการพูดไม่หมด
พูดไม่หมด
ใช่ไหมครับ
บางทีพูดวันนี้แล้วเนี่ยไอ้วันหน้าจะพูดจริงไม่ได้เพราะวันนั้นโกหกไปแล้วไง ไปมาเรื่องหนึ่งมันก็จะเป็นซ้ำซ้ำซ้ำไปปัญหาแต่ไปดูเรื่องแรกเกิดจากการโกหกครั้งแรกอะ
ใช่ครับมันก็เป็นปัญหา
สัญญาไปเรื่อยเลย
เรื้อรังและเป็นปัญหาที่ส่งต่อกันมาตั้งแต่ในอดีตและยิ่งในขณะนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีการพูดโกหกต่างๆนานาเต็มไปหมดในสื่อทีวีต่างๆมีการกลับกอกมีการกระล่อนเป็นปอนยิ่งวันนี้นะครับเราดูในเรื่องของการเมืองเนี่ยวันนี้สักหน่อยนึงนะแต่อยากให้เราดูในฐานะผู้ที่ศึกษา
น่าโอ้ เป็นไง
วันนี้เนี่ยเราดูบางครั้งเนี่ยเราดูเพื่อเลือกข้าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราลองถอยมาสักหน่อยแล้วดูเพื่อที่จะศึกษาในพฤติกรรมหรือในนิสัยของคนที่อยู่ในตรงนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
สิ่งหนึ่งที่มันร้ายแรงก็คือเรื่องของคำพูดมีการโกหกกันไปกันมามีการพูดไม่หมดมีการบอกไม่หมดว่าต้องการสิ่งใดหรือไม่ต้องการสิ่งใด
ครับผม
มีการบอกไม่หมดว่าต้องการประชาชนหรือไม่ต้องการประชาชนมันมีสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการโกหกเนี่ย มันเต็มไปหมดเลยวันนี้เราถอยมาจากการเลือกข้างก่อนแล้วดูว่ามันเต็มไปด้วยเรื่องของการโกหกต่างๆนานามากมาย
ครับ ครับผม
และเราในฐานะที่เป็นมุสลิมเนี่ยเราจะต้องมาย้อนมองดูในคำกล่าวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้ตักเตือนเราเอาไว้ถึงการโกหกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของใคร
โอ้ ครับผม
นะครับดังคำกล่าวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอายะตุลมุนาฟิกิซะลาซุนและสัญลักษณ์ของผู้ที่กลับกอกหรือกลุ่มชนที่กลับกอกเนี่ยมันทำไมครับมี3ประการกันนั่นคือ1อิซาฮัดดะซะกะซับเมื่อเขาพูดนั้น เขาจะโกหก
หนึ่ง
อันนี้ชัดเจนในข้อที่1นะครับวะอิซาวะอะดะอัคลัฟและถ้าเกิดว่าเขาสัญญาเนี่ยเขาจะบิดพริ้ว นะครับ
ผิดสัญญา
วะอิซาตุมินะคอนและถ้าเกิดว่าเขาได้รับอามานะห์ในสิ่งใดเนี่ยเขาก็จะคดโกง
ง่ายๆรับเขาไว้วางใจให้เฝ้าบ้านสมมติ
นะครับลองพิจารณาดูวันนี้เนี่ยเรามองในทีวีเนี่ยสามสัญลักษณ์นี้หรือคนรอบกายมันมีไหม
คือ
เต็มไปหมดเลย
มองเราเนี่ย <laughs> คืออันดับแรกแต่พูดแต่โกหกเนี่ยหนึ่งละสองในสภาพที่ไปรับปากเขาคำพูดมันผูกมัดไง
<laughs> มองตัวเราเองด้วยนะครับ
แล้วเราทำไม่ได้หรือผิดสัญญาบิดพลิ้วไปประการที่สามในเรื่องของเขาไว้วางใจและเราก็ ทำลายความไว้วางใจนั้นเช่นเอาง่ายๆเลยนะบางทีสมมติว่าช่วงวันหยุด6 วันที่ผ่านมา เพื่อนบ้านในเฝ้าบ้าน พอเฝ้าเดี๋ยวจะดูแลอย่างดี พอเพื่อนบ้านมาถึงเนี่ยหมดเลย ของในบ้านเขาหมดประมาณนี้ป่ะอาจารย์
เรียบเลยครับ
<laughs> คือไม่รักษาสภาพในเรื่องของการคือการหรือคนให้เอาของมาฝาก
โดย
เราจะรักษาให้ดีแล้วก็พอคืนก็คืนไม่ครบประมาณนี้ไหมเขาอุตส่าห์ไว้ใจ
คือได้รับอามานะห์แล้วเขาก็จะคดโกง
โอ้โห
มีการคดโกงกันมีการให้สัญญาแล้วเขาก็จะบิดพลิ้ว
หลายอย่างเลยนะ
หรืออย่างเช่นคำกล่าวนบีก็คือเมื่อเริ่มอ้าปากเนี่ยคือเข้าใจง่ายเริ่มอ้าปากก็โกหกแล้ว
เห็นลิ้นอ้าปากเห็นลิ้นไก่
ถ้าเป็นภาษาบ้านเราใช่ไหมครับ เราเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นคนโกหกมากๆเนี่ยในสังคมเราเรารู้ว่าคนนี้ถ้ามาเนี่ยพูดอะไรเนี่ยโกหกแน่นอน
ครับ เอา5 หารหรือว่าคูณไป10อะไรประมาณนี้ <laughs> พูดมา5 หารอะไรประมาณนี้มันจะไม่จริง
นะครับ และยิ่งในบ้านเราเนี่ยบางครั้งเราจะ
ครับ
แบ่งได้ง่ายว่าคนนี้เป็นคนที่ชอบโกหกใช่ไหมครับหรือพูดเรื่องที่ไม่จริงอยู่เป็นประจำแต่บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาดูด้วยว่าบางทีคนที่ชอบล้อเล่นคนเป็นคนขี้เล่นพูดจริงบ้างเกินจริงบ้างหรือพูดไม่ครบติดตลกอะไรแบบนี้บ้างแบบนี้บ้างเนี่ยนะครับให้ดูคำกล่าวของท่าน
ครับ
อิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลนะครับที่ได้บอกว่าการโกหกนั้นไม่เป็นที่อนุญาตอันนี้เราทราบ
ครับ ครับ
แต่การโกหกนั้นเนี่ยไม่เป็นที่อนุญาตไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องล้อเล่นก็ตาม
เราเล่นก็ไม่ได้นะ
ล้อเล่นกันไม่ได้
อันตราย
เพราะบางครั้งการล้อเล่นเนี่ยมันจะนำไปสู่การบาดหมางกัน มันมีอะไรหลายๆอย่างที่การล้อเล่นเนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดปัญหาที่จะตามมา
โอ้ใช่ใช่ บางทีไม่คบกันเลยนะ ในสภาพบางที
ครับผม
ออกมาจากมัสยิดละหมาดด้วยกันนี่แหละดีเพื่อนกันแหละและในวงที่อาจจะหลังละหมาดแล้วล้อเล่นกันนะ ไปมามีปัญหากันเลยคนไม่มามัสยิดเลยอาจจะมี
บางที การล้อเล่นเนี่ยบางครั้งผู้ที่ไม่ได้เข้าใจว่าเราล้อเล่นในขณะนั้นแล้วเขาผ่านมาได้ยินเนี่ย
ใช่
ด้วยกับเรื่องโกหกที่เราคิดว่าเป็นแค่การล้อเล่นเนี่ยมันก็อาจจะนำปัญหาได้ มันมีหลายๆเหตุการณ์นะครับในชุมชนเราเองหรือในบ้านเราเองเนี่ยบางครั้งปัญหา
ใช่ใช่
ที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาก็มาจากการล้อเล่นด้วยกับเรื่องโกหกนี่แหละครับ
แล้วเราก็บอกว่าคิดมากอะไรฉันล้อเล่นแต่ในสภาพที่เราล้อเล่นเนี่ยคนนั้นเขา
เขาคิดจริงไปแล้ว
คิดไปแล้ว บูลลี่ได้ไหมเกี่ยวกับบูลลี่ในการเหยียดหยาม
การบูลลี่เนี่ยมันยิ่งไปกว่านั้นใช่ครับการบูลลี่เนี่ย
โอ้ยิ่งหนักเลยนะ คำใส่ร้ายโอ้โห
อย่างเช่นเนี่ยเราบูลลี่คนคนหนึ่งด้วยกับรูปร่างของเขา
ครับผมอืม
นะครับด้วยกับรูปร่างด้วยกับสีผิวหรืออะไรก็ตามเป็นการเหยียดเชื้อชาติการบูลลี่ต่างๆนานาหรือในความพิการของคนคนหนึ่งเนี่ย
ที่พิมพ์
เรากำลังเป็นการดูหมิ่นดูแคลน ผู้ที่สร้างเขาขึ้นมา
เอาอันนี้หนักเลย คืออัลลอฮ์สร้างมาแบบนั้นแล้วเราก็
เราในฐานะมุสลิมต้องระวังให้ดีในการที่จะบูลลี่คนอื่น
เป็น ต้องระวังนะต้องระวัง อัสตัฆฟิรุลลอฮ์
และการที่ทำให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจต่อผู้ที่เป็นมุสลิมในการหรือกับเพื่อนมนุษย์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องห้ามอยู่แล้วในอิสลาม
คือในอย่างอิสลามสอนนะในสิ่งที่เราไม่ต้องการให้คนอื่นกระทำกับเรา เราก็อย่าไปกระทำ กับคนอื่นในสิ่งที่เราไม่ชอบก็เหมือนว่าความแปลกประหลาดของโกหกเราไม่ชอบคนอื่นโกหกกับเราแต่เราเองอาจจะทำในสิ่งนี้ที่ไปโกหกคนอื่นเนี่ยเขาเรียกเป็นพฤติกรรมที่ประหลาดไงในสิ่งเหล่านี้
ใช่ครับมันเป็นพฤติกรรมที่คนนี่ก็ไม่ชอบ แต่ก็ห้ามตัวเองไม่ได้เหมือนกันทำให้ไปทำ
ใช่ และพฤติกรรมเหล่านี้เราต้องแก้ไขให้ได้ในสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเอาอาจจะทำไม่รู้ตัวก็ได้
ใช่ครับโดยที่พฤติกรรมนั้นเราสามารถที่จะแก้ไข
เนี่ยตรงนี้
โดยที่เรานั้นจะต้องทำอันดับแรกก่อนเลยก็คือเชื่อ มันมี3อย่างครับเชื่อ ยอมรับแล้วก็ลด
เอาอัลฮัมดุลิลละนะเอาพี่น้องเรื่องนี้ขั้นแก้ไขนะผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเป็นโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเรามาสู่ขั้นตอนแก้ไขหนึ่งเชื่อยังไงครับ
เชื่อก่อนนะครับว่าพฤติกรรมด้านลบของตัวเองที่เป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยหรืออะไรก็ตามที่เราไม่ต้องการจะให้คนอื่นได้ยินหรือเป็นสิ่งที่เรานั้นไม่ชอบในตัวเราเองเนี่ยเราต้องเชื่อกันว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้
อัลฮัมดุลิลละ
นะครับอาจจะใช้เวลาไม่น้อยที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกอย่างนี้นะครับแต่ทั้งหมดเป็นเรื่องที่ฝึกกันได้
ฝึกได้
เราสามารถฝึกได้นะครับให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา
อัลฮัมดุลิลละเริ่มนะ คำไหนคำนั้นตรงไปตรงมาฝึกเลยเริ่มเลย
ครับ และเราก็จะกลายเป็นผู้ที่ไม่โกหกในที่สุด
อัลฮัมดุลิลละเริ่มเลย
เริ่มก่อนนะครับยอมรับตัวเองให้ได้เชื่อว่าเอาแหละวันนี้ถ้าเราโกหกไปแล้วคนจะมองเราไม่ดีเอ้ยเราพูดความจริงไปแล้วคนจะมองเราไม่ดีสลับไปแล้วโกหก
ครับ ครับ
ถ้าเราพูดความจริงไปแล้วคนจะมองเราไม่ดีในพฤติกรรมหรืออะไรก็ตามที่เป็นด้านลบของเราเนี่ยเราต้องเชื่อว่าเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนแปลงอินชาอัลลอฮ์
พูดใหม่เอามาพูดเป็นไปได้แล้วพูดความจริงแหละอาจจะพลาดไปว่ะฉันทำเองแหละเอาอย่างเด็กๆมาฉันทำเองแหละมาบอกไอ้ตีน่ะไม่ได้แต่ฉันจะปรับปรุง
เราจะเปลี่ยนแปลงให้ได้ แต่เราพูดความจริงแล้ว คือเราเป็นคนสับเพ่าเป็นประจำเนี่ยและถ้าเกิดเราบอกว่าเราเป็นคนทำเราเป็นคนทำแก้วแตกเราเป็นคนทำอันนั้นแตกหรือเราเป็นคนทำให้เกิดความเสียหายในบ้านของเราเนี่ย
แต่ ครับ
เราต้องเชื่อก่อนว่าเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์พฤติกรรมต่างๆนั้นเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเราสามารถเปลี่ยนได้แต่อย่างอันดับแรกเลยก็คือต้อง
เปลี่ยนได้ ไม่โกหก
ไม่โกหกก่อน
ไม่โกหกแล้วก็ต่อไปก็ระวังกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเช่นเอาอาจจะซุ่มซ่ามหน่อยก็
ยอมรับความจริงให้ได้ก่อน
ฉันทำเองแหละแต่ครั้งนี้แต่ต่อไปมะฉันจะไม่ทำแล้วปรับเปลี่ยนได้
ใช่ครับแล้วมันจะเข้าสู่ข้อที่2ก็คือยอมรับ
อัลฮัมดุลิลละห์
ยอมรับในที่นี้ก็หมายถึงยอมรับในความผิดพลาดของตัวเอง
ไม่ต้องวิ่งหนีไม่ต้องโกหกไม่อะไรแล้ว
ไม่ต้องโกหกและการยอมรับในความผิดพลาดของตัวเองเนี่ยนะครับให้เราเนี่ยได้ลองบอกว่า มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้เกิดมามีความผิดพลาด
มันต้องมีผิด
นะครับกุลบะนีอาดัมคอตตอนะครับก็คือลูกหลานอาดัมนั้นมีความผิดแต่คนที่มีความผิดที่ดีที่สุดคือผู้ที่กลับเนื้อกลับตัว
กลับเนื้อกลับตัว
นะครับโดยที่เราเนี่ยรู้อยู่กับใจแล้วว่า
ครับ
ทุกคนมันมีความผิดพลาดกันได้ แต่คนที่ชอบโกหกนั้นคือผู้ที่ไม่กล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง
เป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นอันนี้มาสู่ขั้นตอนข้อที่สองยอมรับในสิ่งที่มันต้องมีผิดพลาดแต่ว่าข้อนี้ไม่ได้หมายความว่างั้นผิดพลาดแล้วผิดพลาดตลอดก็ต้องอย่าให้ทำซ้ำคือว่าผิดอันนี้ต่อไปพยายามจะไม่ให้ผิดอีกพยายาม
อย่างเช่นวันนี้เรามาสายเนี่ยเอาแหละเราไม่โกหกว่าเรามาสาย
นอน เดี๋ยวยอมรับเมื่อคืนนอนดึก
ผมมาสายครับผมผิดพลาดไปเมื่อคืนผมแบบนั้นแต่ไม่โกหกก่อนอันดับแรก
จ้ะ
แล้ววันข้างหน้าก็พยายามปรับเปลี่ยนตัวเอง
แล้วก็ ปรับ นอนแต่หัวค่ำเลยทำไมนอนหัวค่ำก็ไม่อยากจะพลาดอีกไง
และให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่กล้าที่จะเลือกที่จะยอมรับความจริงมากขึ้น
อัลลอฮฺอักบัร
และให้รู้สึกเลยว่าการโกหกเนี่ยนะครับทำไม คิดว่ามันเป็นทางรอดของเราให้น้อยที่สุด
ไม่ใช่ทางรอด
เมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่าการโกหกเนี่ยมันเป็นทางออกเดียวแล้วแหละต้องโกหกแล้วแหละวันนี้ แต่ให้ทำหรือพูดความจริงเนี่ยจนคิดว่าการโกหกเนี่ยมัน ไม่ได้เป็นทางออก
ไม่ใช่ทางออกที่ดี
ไม่ใช่ทางออกที่ดี
พูดจริงแหละคือทางออกที่ดีอัลฮัมดุลิลละห์
นะครับและในข้อสุดท้ายเลยก็คือ อันแรกนะครับเชื่อ
เชื่อ
ยอมรับ
ครับ
อันที่สาม ลด
ลดคือ
ลดก็คือเสียงกลด่าตัวเอง เมื่อเราทำผิดพลาดบางครั้งเนี่ยตัวเราเองเนี่ยเราอาจจะตัดพ้อ เราจะอาจมีการวิจารณ์ตัวเองทำไมเราพลาดอีกแล้วทำไมเราทำสิ่งนั้นแบบนี้อีกแล้วคือคิดในด้านลบกับตัวเอง จนทำให้เป็นผู้ที่ชอบโกหกและบางครั้งเนี่ยโกหกตัวเองด้วย ใช่ไหมครับ
ลดอันสามมันลดเอาใหม่ เราลดในสิ่งที่จะโทษตัวเองนั้นและมุ่งหน้าว่าต้องทำใหม่แบบไม่ให้ผิดแล้วอินชาอัลลอฮ์นะประมาณนี้
คือเปลี่ยนจากการโทษตัวเองหมายถึงว่าการให้เราได้มาเรียนรู้ในพฤติกรรมตัวเองว่าเรานั้นผิดพลาดอย่างไร
จะได้แก้ไขตรงนั้น
จะได้แก้ไขและมันอิสติกฟาร์เยอะๆขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความผิดพลาดของเรา
อัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ หนึ่งทางออกแล้วนะ
นะครับให้เรานั้นได้แก้ปัญหาและกล้าที่จะเผชิญความเป็นจริง
โอ้โหทำดีละงามมากเลยนะ
แต่เมนหลักของ3ข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นเชื่อยอมรับหรือลดก็คือ ต้องไม่โกหกก่อน
ไม่โกหกก่อนตั้งเข็มมุ่งไว้เลยคือไม่โกหกก่อนเราจะเป็นคนไม่โกหกแล้ว แล้วก็ทำตามสามอย่างนี้เชื่อแล้วก็อันสองอะไรนะ
เชื่อยอมรับและก็ลด
ยอมรับ และลดแต่อันดับแรกคือตั้งใจฉันจะไม่โกหก
ตั้งเจตนาขอดุอาให้เรานั้นเป็นผู้ที่ไม่โกหก
แก้ไขได้ อัลฮัมดุลิลละห์
นะครับ และให้เรานั้นเป็นผู้ที่ยืนอยู่บนแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะความสัตย์จริงนั้นเป็นคุณลักษณะที่ถูกสรรเสริญ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮุอักบัร
นะครับผู้ที่สัตย์จริงอัลลอฮ์ทรงกำชับไว้ในอัลกุรอานของพระองค์นะครับก็คือยาอายุฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะวะกูนูมะอัศศอดิกีนโอ้ศรัทธาชนทั้งหลาย พึงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิดและจงอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่พูดจริง
อัลฮัมดุลิลละห์เพื่อนเราเป็นคนยังไง คนจริงๆพูดจริงเราอยู่กลุ่มนั้นและเราต้องเป็นคนพูดจริงด้วย
ให้เรานั้นได้ติดลักษณะนิสัยที่ดีจากเขาเหล่านั้นหรือเราเนี่ยเป็นเหตุให้เพื่อนเนี่ยปฏิบัติความดีต่างๆและเราได้อยู่ร่วมกับบรรดาคนดีๆเนี่ยแน่นอนเนี่ยการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันดีเนี่ยมันย่อมส่งผลดีต่อผู้ที่อยู่ในนั้นด้วย
อัลลอฮฺอักบัร เปลี่ยนปรับพฤติกรรมและกลุ่มนะฮะสิ่งที่เกิดนี้แก้ไขได้นี่อัลกุรอานบอกครับผม
และโดยลักษณะพฤติกรรมที่เราได้เรียนรู้กันไว้แล้วนะครับก็คือเรื่องของโกหกต่อการพฤติกรรมตัวเอง
อืม
ในพฤติกรรมเนี่ยบางครั้งเราก็โกหก
อืมอืมอืม
เช่นอะไรนะครับเราบอกว่าเราไม่
ครับ
อยากกินหรือเราไม่ชอบความรุนแรง
เออ
แต่
เราจะชอบเลย
มือไม้เนี่ยเรา ทำร้ายผู้อื่นตลอดเลย
อืม
มีไหมครับ
มีพฤติกรรมนี้อาจจะมีหรือว่าฉันเนี่ยคนไม่ชอบนินทาแต่บางทีในแต่ละวันอาจจะมีเรื่อง บางทีเราก็ คิดความรู้สึกคิดเข้าข้างตัวเองว่าเราเป็นอย่างนั้นแต่จริงอ่ะเราน่ะมีอย่างนั้น
ผมเนี่ยไม่ เลิกผมเนี่ยเลิกบุหรี่มานานแล้วแต่
อืม
มือมันห้ามไม่ได้
เออก็อย่าไปคีบมันอย่าไปคีบกับอย่าไปคาบสองอย่าง
บางทีพฤติกรรมเนี่ยโกหก
ก็
นะครับหรือเป็นคนที่ ไม่ดื่มสุราแต่
อ่ะ
ยกแก้วไม่หยุดเลย
อืมเดี๋ยวเออนั่นเออเนี่ยมันโกหกคือ
บอกผู้อื่นว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ไม่ดื่มสุราอะไรแบบนี้
อืม มันต้องระงับ
ในหลายๆพฤติกรรมบอกว่าเป็นคนที่รักครอบครัวแต่ใช้ความรุนแรงในบ้านตลอด
ต้องเลิกต้องละ เออ
อะไรแบบนี้
อย่างฉันเนี่ยไม่มีหรอกนิสัยฉันเนี่ยฉันไม่เคยพูดโกหกอ่ะจริงโกหก บางทีคำพูดเนี่ยบางทีมันออกมายังไงก็ได้ แต่พฤติกรรมอาจจะทำอย่างนั้นนั่นคือโกหกตัวเองแล้ว
ในพฤติกรรมเนี่ยเราแสดงออกมาตรงกันข้ามกับคำพูดของเรา
ครับผม
หรือสิ่งที่ควรจะเป็น
อืม
หรือสิ่งที่เราควรจะต้องยอมรับจากพฤติกรรมของเรา
โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยกลับไปสู่ข้อแรกคือต้องไม่โกหกก่อน
ต้องไม่โกหกก่อน
เชื่อแล้วก็อะไรที่สอง
<laughs> เชื่อยอมรับและก็ลด
ยอมรับแล้วเออแต่ เป้าหมายอันดับแรกคือฉันจะไม่โกหกแล้วตอนนี้เริ่มด้วยการเชื่อ ยอมรับแล้วก็ลด
และบางครั้งในการเชื่อและมั่นใจหรือเนี่ยตั้งเจตนาไว้เพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเราจะไม่โกหกเนี่ย
อ่า อัลลอฮฺอักบัร
มันก็จะนำไปสู่พฤติกรรมที่ดีอย่างเช่นวันนี้เราเลือกที่จะบอกภรรยาว่าเราจะ ไม่ดื่มสุราละ
ครับผม
พฤติกรรมเราก็ต้องไม่โกหกด้วย
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเขาถามว่าดื่มสุราไหมเราพูดว่าไม่ดื่มแต่พฤติกรรมเรายังโกหกอยู่ในการกระทำของเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับผม
นะครับและอย่างหนึ่งอย่างเช่นโกหกในเรื่องของคำพูด
เรื่องอะไรนะ
เรื่องของคำพูด
โอ้โหอันนี้โดยมากจะเป็นกันนะ
ไปเรื่อยเลยนะครับอันนี้เนี่ย
เออครับผม
โก
น้ำหกกระจกแตก อืมเยอะแยะ
<laughs>
อ่ะกลับไปสู่การตั้งใจจะไม่โกหกแล้วเชื่อ
ยอมรับ
ยอมรับ
และก็ลด
ลด ครับผม
อย่าได้โกหกซะก็พยายามยอมรับความเป็นจริงให้ได้นะครับ
ครับ อืม
และบางครั้งเนี่ยก็โกหกต่อเจตนาที่ตั้งเอาไว้ เช่นอะไรล่ะครับการโกหกต่อเจตนาที่ตั้งเอาไว้
เออ เออเออเออ
เราเนี่ยเจตนาว่าจะ ปรับเปลี่ยนเป็นคนดีแล้ว
อืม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 
ขอโกหกต่อเจตนาหน่อยไปทำเรื่องไม่ดีหรือเราเจตนาไว้ว่าเรานั้นจะศึกษาให้จบ
อืมอืม
แต่เราก็ค้านหรือเราทำพฤติกรรมที่มันตรงข้ามกับเจตนาของเรา
โอ้โหอันนี้ ลึกเลยนะนี่จิตสำนึกเลยนะ
เราโกหกต่อจิตสำนึกของตัวเอง
อืม โอ้โหอันนี้หนัก <laughs> หนักเลยอืม
เราบิดพลิ้วต่อสิ่งที่ตั้งเจตนาเอาไว้
อืมอืม
นะครับและการที่เรานั้นลองพิจารณาให้ดีเนี่ยว่าความผิดในการโกหกมันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่หนักหนาที่สุด
อืมอืม
คือการโกหกต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์
โอ้โหอันนี้ยุ่งเลยดิ
นะครับ
อืม
เช่นอะไรครับบางประเด็น
ครับผม
การที่คนคนหนึ่งเนี่ยอ้างว่าอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้แบบนั้น
โอ
อัล้ลอฮ์กล่าวไว้แบบนี้
อืม
โกหกต่อพระองค์
อันตราย
สิ่งนี้เนี่ยเป็นเรื่องอันตรายอย่างมาก
นบีถึงขั้นบอกว่า
ใครที่โกหกว่าฉันได้กล่าวสิ่งนั้นสิ่งนั้นเอาไว้เนี่ยให้เตรียมที่พำนักของเขาไว้ในนรกได้เลย
เอาสุไลเรือเล็ก
นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างมากเพราะบางครั้งเนี่ย
ครับ
มาจากความ ที่เรานั้น อาจจะด้วยกับเหตุผลอะไรก็ตามนะครับที่คนเลือกโกหกในด้านนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่อันตรายหรือเป็นคนที่ไม่ประสงค์ดีต่อศาสนาอิสลาม หรือเป็นมุสลิมเองที่อยากจะแสดงความสามารถหรือว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้ในด้านนี้การเลือกที่จะ แต่งอายะห์กุรอาน
โอ้โหอันนี้อันตรายเลย
หรือเป็นผู้ที่นำวจนะของท่านนบีมาอย่างไม่ถูกต้องหรือเลือกที่จะคิดสำนวนเองอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่อันตราย
อืม หรืออยากจะให้คนทำความดีเลยบอกว่าสิ่งเนี้ยนบีบอกนี่ทำอย่างนี้แล้วก็จะได้อย่างนั้นงั้นทั้งที่นบีไม่บอกยุ่งคือเป้าหมายอยากจะให้คนเป็นคนดีอ่ะอยากให้เด็กคนดีแต่เราก็ไปแต่งเองก็ไม่ได้อันตราย
ครับ ครับผม
เพราะนบีไม่ได้พูด
ถึงนี้มันก็ต้องระวังให้ดีนะครับ
ต้องระวังให้ดีนะ
ด้วยกับเจตนาอะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราถลำจนถึงขั้นนั้นเนี่ยมีนะครับมีในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นประธานาธิบดีของประเทศในตะวันออกกลางท่านหนึ่ง
ครับ ครับ
เขาก็ได้พูดถึงการย้ำเตือนให้ผู้คนเนี่ยได้ตระหนักในเรื่องของการใช้ชีวิตและการปฏิบัติทำความดี และเขาต้องการที่จะยกอัลกุรอานสักอายะหนึ่งในการประกอบ การให้สัมภาษณ์ในขณะนั้นหรือการแถลงข่าวในขณะนั้นเนี่ยนะครับ แต่เป็นการยกอายะอัลกุรอาน ที่มาจากสำนวนของเขาเอง
อืม
แต่ความหมายเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับอายะอัลกุรอานที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานจริงๆแต่ไม่ใช่ตรง
อืม
ๆอันนี้ก็เป็นเรื่องฮือฮามากในโลกตะวันออกกลางในขณะนั้นเพราะเขาเริ่มกล่าวด้วยกับคำว่ากอลัลลอฮุตะอาลาก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าแต่สำนวนเป็นภาษาพูดของเขา
เขา คุยไม่ได้เลยนะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องอันตรายและในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ได้ออกมาตำหนิในการกระทำของแต่เขาเป็นประธานาธิบดีที่มีประวัติดีมาก
อืม อืม
นะครับเป็นประธานาธิบดีที่มีประวัติดีมากไม่ได้ มีด้านเสียในเรื่องแต่ครั้งนั้นเขาพลาดเพียงแค่อยากจะนำเสนออายะห์อัลกุรอานประกอบการแถลงข่าวของเขาสักเพียงอายะห์หนึ่ง แต่ก็พลาดไป
อืม
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรืออาจจะไม่ตั้งใจก็ตาม
อืม ต้องระวังนะ
นะครับ อันนี้ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
นะครับและก็จะมีสิ่งที่อยากจะย้ำเตือนในข้อสุดท้ายนี้อย่างที่บางอาบดีนได้เกริ่นมานะครับว่าแล้วมันจะมีอะไรบ้างที่เรานั้นจะ
โกหกได้
โกหกได้
พี่น้องฟัง <laughs> มีกี่อย่างอิสลามบอกไว้ไหม
อิสลามนะครับได้แบ่งเอาไว้เป็น3ประเภทถึงการที่เรานั้น
ครับผม
จะสามารถโกหกได้ แต่พี่น้องทางบ้านต้องฟังให้จบนะครับเดี๋ยวพอโกหกได้เนี่ยพอปิดทีวีไปเลย
เอาเลยเนี่ยรอมานานแล้ว <laughs> ไม่ได้อ่ะ
<laughs> ข้อที่1นะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่บอกไว้คือการโกหกในภาวะศึกสงครามเพื่อรักษาชีวิต
ครับ ตัวนี้ยังไงอาจารย์
การโกหกในภาวะศึกสงครามนะครับเมื่อกี้ก็ได้ พูดคุยสนทนากับบางบดีว่าจากตัวอย่างที่เราพอจะยกได้เลยก็คือการที่ เราได้เห็นว่ายุทธศาสตร์ ในสงครามหรือยุทธการในแต่ละยุทธการมันก็จะมีการหลอกกัน
เขาเรียกกลยุทธ์นะ
มีการวางกลยุทธ์กัน มีการตั้งค่ายตรงนู้นหลอกว่าไม่มีค่ายตรงนี้มีการ ปักคบเพลิงไว้ที่สนามรบอย่างเดียวแต่ตัวทหารจริงๆอยู่อีกที่หนึ่ง
อ๋อนี่นี่เห็นภาพอาจารย์
อะไรแบบนี้เราได้เห็นได้ชัดเจนใช่ไหมครับ
เห็นภาพ
หรือการที่ควบม้าเปล่าๆไป500ตัวแต่มีการทหารจริงๆที่พร้อมรบอยู่อีกที่หนึ่งอะไรแบบนี้
อ๋อ
การส่งข่าวมีสายลับต่างๆนานา
สภาวะสงคราม
อยู่ในภาวะสงครามเข้าไปปล่อยข่าวในเมืองต่างๆนะอะไรแบบนี้ที่
ครับ
เป็นช่วงภาวะสงครามเป็น อะไรครับยุทธศาสตร์หรือเป็น
เขาเรียกยุทธกลยุทธ์สงครามนะ
กลยุทธ์ ในขณะนั้น
อันนี้ข้อนี้ทำได้
ข้อนี้สามารถที่จะกระทำได้นะครับเพราะอยู่ในช่วงภาวะสงครามแต่อีกข้อหนึ่งอันนี้ก็จะใกล้ตัวมาหน่อยเพราะเราอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงสงครามนะ
ครับผม ครับ ครับผม
คงไม่ต้องไปปล่อยข่าวลือในที่ไหนเดี๋ยวโดนจับเอา
ครับผม
นะครับข้อที่2เนี่ยนะครับคือการโกหกเพื่อให้สองฝ่ายคืนดีซึ่งกันและกัน
โอ้อันนี้เห็นภาพง่ายๆบอกตรงนั้นเนี่ยเขาพูดดีกับคุณนะเขาฝากสลามมาประมาณนี้ใช่ไหมใช่ไหม
อันนี้หนึ่งตัวอย่างนะครับอย่างเช่นวันนี้ผมเจอบางบดีแล้วเจอบางอุมัต
ครับผม
แต่ช่วงนี้ดีกันอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อดีครับไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไร
<laughs> แล้วเห็นบางสองคนต้องทำงานด้วยกันอยู่ตลอดเวลาแล้วบรรยากาศมันอึมครึมตลอดเลยโอ้โหงอนกันไม่หายสักทีหนึ่งผมก็อาจจะบอกว่า
ครับครับผม ครับผม ครับผม
บางอุมัตฝากขนมมาให้หรือ
โอ้โหทำดีละ
บางวัดฝากสลามมาให้
ช่างวะอะลัยกุมุสสลามแต่เราฝาก
หรือเราอาจจะ ไปเยี่ยมบางอบิดีนะครับแล้วเราก็อาจจะพูดว่าก็บางอุมัตก็ถามถึงอยู่เหมือนกันนะ
ครับ โอ้จริงนะ
บางเป็นไงมั่ง
ก็คิดถึงอยู่เหมือนกันเลยเนี่ยฝากสลามกลับไปด้วย บรรยากาศดีอะ
แต่ถ้าเป็นคนบ้านเราเป็นไงครับมันต้องมาถามถึง
<laughs> เขาอุตส่าห์จะเขาเรียกคนประนีประนอมเนี่ยอันนี้คือโกหกเพื่อประนีประนอมให้สองฝ่าย
ให้เกิดการคืนดีซึ่งกันและกัน
อันนี้ได้
แต่ว่าไม่ใช่ไปพูดจนตีหนักกว่าเดิมนะครับอันนี้ต้องระวัง
ทีแรกเขาจะดีแล้วไอ้นี่เขาไปแยกยังไงเดินนี่ไม่ใช่ใช่คือได้ประนีประนอมอิสลาม เนี่ย
ครับ
สองคนประนีประนอมได้
คือให้เกิดการคืนดีซึ่งกันและกันในระหว่างพี่น้อง
อันนี้ได้โกหกได้ โอ้โหอันนี้ได้ทำดีแล้วเอาไปทำกัน
อันนี้เห็นได้ชัดเจนและเป็นเรื่องที่น่าทำเลยนะครับเพราะบางครั้งเนี่ย ในทางตรงกันข้ามในบ้านเราเนี่ยนะครับเวลาเราไปหาคนที่ขัดแย้งกันเราก็จะถามไปแล้วแล้วทะเลาะเรื่องอะไร
อืมอืม
<laughs> ใช่ไหมครับเอ็งทะเลาะเรื่องอะไรเนี่ยเล่าให้ฟังดิ
อืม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 
ก็ยิ่งเพิ่ม ไฟร้อนแรงในขณะนั้นอีก
มันเพิ่ม ใช่ คือหรือเอาอีกฝ่ายไปบอกกับอีกฝ่าย มันก็ไอ้นั่นอยู่แล้วพอไปบอก
บังอุมัรเขาว่าบังอาบิดีนแบบนี้มันจริงไหม
จริง คุณนี่แรงอย่างนั้นเลยไปกันใหญ่เลยแต่ถ้าอิสลามหรือว่าปณิประนอมทั้งสองฝ่ายให้ดีกันเนี่ยแม้แต่โกหกอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกบังอุมัรเขาก็ไม่ได้พูดแบบนั้นซะทีเดียวอะไรแบบนี้เขาก็ยังเป็นห่วงบังอยู่
ทำได้ เออ เราคิดไปเองนี่ว่า เจ้าโอ้ทำดีละ
จริงๆแล้วเขาเคยบอกกับผมนะแบบนั้นอะไรก็ว่าไป
นะ โอ้โหเสียใจเลยเนี่ย
แต่ต้องเป้าหมายก็คือให้เกิดการคืนดีซึ่งกันและกัน
ดีกันอันนี้ข้อสองอันนี้ทำกัน
อันนี้ข้อ 2นะครับ
ครับ
ในข้อที่3นะครับสิ่งที่อยากจะบอกว่าการโกหกที่เป็นที่อนุญาตนะครับเป็นที่อนุมัติก็คือการโกหก
ครับ
ภรรยา
อันนี้อธิบายด้วยฮะเดี๋ยวหลายๆคนกำลังจะโกหกอยู่ยังไงฮะอาจารย์
การโกหกที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวเพื่อให้สภาพในครอบครัวเนี่ยมัน รักใคร่กลมเกลียวกันอยู่
ใช่อาจจะบอกเรื่อง
นะครับ แต่อยากจะอธิบายก่อนว่าบางครั้งในการโกหกภรรยาของผู้คนที่เป็นสามีเนี่ย ต้องเป็นเรื่องที่อนุญาตด้วยนะครับ
ใช่ใช่
อย่างเช่นเราถูกถามว่ากับข้าววันนี้เนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ก็อร่อย
อร่อย
ทำดีละ
แต่อร่อยก็ได้กินทุกวันเลยนะวันนี้ <laughs> บางที นะครับอย่างเช่นภรรยาเนี่ยทำกับข้าวมาให้เราเนี่ยแล้ว
คือมัน
เรารู้อยู่แก่ใจเนี่ยว่ามัน
โอ้โหมันอาจจะเป็นเงี้ยเนี่ย
ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย เอาแหละแต่เราก็กิน
เดี๋ยวก็พอโกหกไปอาจจะไม่ได้กินเนี่ย
และเราก็ชม
อร่อย
โดยการชมของเราเนี่ยมันก็อาจจะฝืนกับอารมณ์ของเราในขณะนั้นเราก็อาจจะบอกก่อนว่าอร่อยนะแต่ถ้าเพิ่มน้ำปลาสักหน่อย
ใช่ใช่ เนี่ยคือวิธีการโกหกเหมือนกันแต่อย่างเงี้ยอนุญาต
อร่อยนะแต่เพิ่มน้ำปลาสักหน่อยหรือการที่ภรรยาเนี่ยทวงถามถึงฮะดียะห์ที่เราเคยสัญญาไว้เมื่อก่อนว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยหรือวันอีดเนี่ยหรือในช่วงที่
อืมอืม อืมอืม
เราเงินเดือนอ่อนเราจะซื้อฮะดียะห์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยจะมอบให้กับนางแล้วเรา
อืม อืมอืม
เงินมันไม่พอจริงๆ
อืมอืมครับ
นะครับด้วยกับริสกีในช่วงนั้นที่มันไม่
ครับผม
ได้เพียงพอต่อการที่จะไปซื้อฮะดียะห์
ครับ อ่า
ให้กับภรรยาตามที่สัญญาไว้เนี่ยเราก็อาจจะบอกปัดไปเพื่อ
ครับ
ลดปัญหาในขณะนั้นมันก็เป็นหนึ่งการโกหกเหมือนกันนับว่าเป็นการโกหกแต่เป็นการโกหกที่อนุมัติ
อืม ได้ ได้นะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่อนุมัติเลยคือการที่เรานั้นโกหก ไม่จ่ายนะฟะกอซึ่งเป็นสิทธิ์ของนาง
อ๋อนี่ มันมีผลต่อสิทธิ์ของนาง
ในบรรดาสิทธิ์ต่างๆที่นางควรจะได้รับหรือลูกควรจะได้รับและเราไม่ให้และเราเลือกที่จะโกหกว่าเราไม่มี
ได้
เราไม่อยากให้เราไม่พร้อมเราโกหกบ่ายเบี่ยงต่างๆนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง
นี่ครับนี่ก็คือสิ่งที่เป็นความงดงามพร้อมศัพท์นะครับกับในส่วนของสิ่งที่ให้ได้เรียนรู้วันนี้ก็อาจารย์สรุปกับพี่น้องในขณะนี้ครับ
ครับผมสิ่งที่อยากจะสรุปกับพี่น้องในวันนี้นะครับนอกจากการที่เราได้เรียนรู้ถึงบรรดาแรงจูงใจต่างๆที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาดเราบอกว่าเป็นพฤติกรรมที่แปลกประหลาดเพราะว่าการโกหกนั้นเป็นพฤติกรรมที่ประหลาดก็คือการที่เรานั้นไม่ชอบที่จะให้ผู้อื่นมาโกหกกับเราแต่เราก็บางครั้งห้ามตัวเองไม่ได้ในการที่จะไปโกหกผู้อื่น
ครับ อืม ครับ ครับ
แรงจูงใจต่างๆที่ได้บอกพี่น้องไปแล้วนั้นไม่ว่าการไม่อยากที่จะยอมรับความจริงการไม่อยากที่จะได้ยินความจริงหรือการกลัวความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้นสิ่งต่างเหล่านั้นเนี่ยให้เรา ปล่อยวางและมอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเลือกที่จะกล่าวความเป็นจริงพูดความเป็นจริงออกไปเพราะดังคำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
สัญลักษณ์หรือลักษณะของคนที่เป็นผู้กลับกรอกเนี่ยเมื่อเขาพูดเนี่ยเขาก็จะโกหกเราเนี่ยต้องตั้งเจตนาว่าเราจะไม่เป็นแบบนั้นเราจะไม่เป็นอย่างคนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนเอาไว้ได้บอกเราเอาไว้เพราะว่าหากเราตกอยู่ในสภาพนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการขาดทุนและเป็นชีวิตที่ไม่น่าพิรมเท่าไหร่ในการใช้ชีวิตและเราบอกว่าเป็นผู้ศรัทธาแต่พฤติกรรมของเรานั้นแตกต่างออกไปสิ่งนี้อยากจะฝากพี่น้องนะครับให้เรานั้นได้พูดความเป็นจริงจนติดเป็นนิสัยนะครับอินชาอัลลอฮ์
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอพระองค์อัลลอฮ์ทรงประทานผลตอบแทนให้กับอาจารย์ฮานีโตะมางีครับอินชาอัลลอฮ์ครับพฤหัสหน้าเรากลับพบกันใหม่ครับวันนี้เราทั้งสองกลับจากลากันก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์